พรุ่งนี้ 27 สิงหาคมเวลา 5 โมงเย็น ที่สนามอินดอร์สเตเดียมหัวหมากและ PPTV HD ช่อง 36 จะพาเราไปชมศึกชี้ชะตาจับพู H ญี่ปุ่นปะทะเซอร์เบีย เกมที่ไม่เพียงแต่จะตัดสินแชมป์กลุ่ม หากยังอาจเปลี่ยนเส้นทางการเดินหน้าสู่รอบน็อกเอาท์ของทั้งสองทีมในทันที ผ่านไปแล้ว 2 นัด ญี่ปุ่นกำลังได้ใจจากโมเมนตัมสุดดราม่า คัมแบ็กจากตามหลัง 0-2 เซตพลิกแซงยูเครนชนะ 3-2 ได้อย่างเหลือเชื่อ ขณะที่เซอร์เบียเก็บชัยมาอย่างมั่นคง แต่กลับต้องเจอข่าวร้าย เมื่อเทียนา บอสโควิช ดาวตบตัวเก่งบาดเจ็บข้อเท้าในเกมกับแคเมรูน และนั่นอาจกลายเป็นปัจจัยเปลี่ยนทิศของแมตช์สำคัญครั้งนี้ นี่คือศึกแห่งจิตวิทยา และการพิสูจน์ความแข็งแกร่งของตัวผู้เล่นเอง ญี่ปุ่นพร้อมใช้สปีดและ transition อันเฉียบคมเป็นอาวุธ ขณะที่เซอร์เบียอาศัยระบบทีมและกำแพงบล็อกสูงเพื่อทดแทนการขาดซูเปอร์สตาร์ ใครควบคุมความกดดันท้ายเซตได้เหนือกว่า คนนั้นจะได้สิทธิ์เลือกเส้นทางที่ง่ายกว่าในรอบน็อกเอาท์ วิเคราะห์ฟอร์มและสภาพร่างกาย เริ่มไล่กันทีละทีม ญี่ปุ่น ความโดดเด่นชัดเจนอยู่ที่สปีดบอลแรก และระบบ transition ที่ฝึกมาอย่างแม่นยำ เซตเตอร์อ่านจังหวะได้ไว เปิดบอลให้ตัวริมเส้นจบแต้มได้ต่อเนื่อง และที่สำคัญคือสภาพจิตใจของทีม ที่พุ่งขึ้น หลังจากพลิกชนะยูเครน นี่คือทีมที่มีความเชื่อมั่นสูงในช่วงแต้มท้ายเซต ส่วนฝั่งเซอร์เบีย โครงสร้างทีมยังแข็งแกร่ง เซนเตอร์สูง และบล็อกกดดันคู่ต่อสู้ได้ แต่ที่ผ่านมาทีมต้องพึ่งพาการผลิตแต้มจากบอชโควิชเป็นหลัก อาการบาดเจ็บข้อเท้าของเธอทำให้โค้ชต้องปรับแผนอย่างกระทันหัน ถ้าเธอไม่สามารถลงเล่นเต็มที่ ภาระสกอร์จะถูกโยกไปให้ OH และ MB รับบทเป็น finisher แทนทันที แท็กติกเชิงลึกและท่าไม้ตายของญี่ปุ่น เริ่มจากการกดดันคู่ต่อสู้ ผ่านเสิร์ฟไปยังจุดรับของ OH และ OPP เซอร์เบีย จุดนี้สำคัญมาก เพราะหากเสิร์ฟแม่น จะบังคับให้ OH และ OPP ต้องเคลื่อนตัวออกจากตำแหน่งปกติ สร้างช่องว่างให้ตัวริมเส้นได้โอกาสทำคะแนนสะดวกขึ้นต่อเนื่อง นอกจากนี้ ญี่ปุ่นยังต้องรักษาความเร็วของลูกแรกให้ต่อเนื่อง การเล่นที่รวดเร็วไม่ให้เซอร์เบียมีเวลาจากบล็อกสูงเป็นกุญแจสำคัญ เพราะหากเกมช้าลง เซอร์เบียจะตั้งแนวบล็อกกลางและข้างได้ง่าย ทำให้โอกาสเจาะช่องว่างลดลง อีกจังหวะสำคัญคือการใช้ MB ขึ้นควิกทันที เมื่อเซอร์เบียถอยบล็อกไปปิดมุมกลางสนาม MB ของญี่ปุ่นต้องก้าวขึ้นควิกเพื่อเจาะช่องว่างกลางสนาม ทำให้คู่ต่อสู้เสียสมดุลและยากต่อการบล็อก ฝั่งเซอร์เบีย หากบอสโควิชไม่สามารถเล่นเต็มที่ ทีมต้องปรับแท็กติกทันที โดยหนึ่งในแนวทางสำคัญคือการเพิ่มเปอร์เซ็นต์เสิร์ฟกด ใช้แรงเสิร์ฟเพื่อทำให้ญี่ปุ่นรับยาก ตีบอลออกนอกแนว หรือบังคับให้ลูกแรกช้าลง อีกทั้งต้องใช้ Dynamic Middle Block โดยให้ MB เคลื่อนตัวบล็อก ครอบคลุมพื้นที่กลาง และสกัดสปีดของญี่ปุ่น ลดโอกาสที่คู่ต่อสู้จะขึ้นควิกหรือเล่น Transition เร็ว นอกจากนี้ ทีมยังต้องหมุนเวียน OH และ MB เพื่อกระจายการโจมตีให้หลากหลาย ไม่ให้ญี่ปุ่นจับทางง่าย โดยเฉพาะช่วงปลายเซตที่จังหวะสำคัญมักเป็นตัวตัดสินเกม นี่คือแท็กติกสำคัญที่จะกำหนดทิศทางของเกมทั้ง 5 เซต ใครจัดการได้ดีกว่า จะได้เปรียบทั้งด้านแต้ม และโมเมนตัมในการเข้าเซตสุดท้าย Match up ที่ต้องจับตา มายู อิชิคาวะ ญี่ปุ่น ตัวตัดแต้มปลายเซตสำคัญ ต้องติดตามว่าคู่ต่อสู้จะล็อกเธอไม่ให้มีพื้นที่ทำแต้มสะดวกได้หรือไม่ เพราะเธอคือคนพลิกเกมในจังหวะสำคัญ นิชิกะ ยามาดะ MB ญี่ปุ่น ทำหน้าที่บล็อกและขึ้นควิก เป็นตัวโต้กลับสำคัญของญี่ปุ่น ช่วยสร้างแต้มจากช่องว่างที่คู่ต่อสู้ทิ้งไว้ อเล็กซานดรา ยูเซลาก มายา อเล็กซิช เซอร์เบีย ถ้าสามารถรับภาระทำแต้มแทนบอสโกวิชได้ เกมของเซอร์เบียก็ยังไปต่อได้ไม่สะดุด ตัวเซตของเซอร์เบีย โดยเฉพาะสลานา เมียคอวิช เป็นกุญแจสำคัญในการกระจายบอลทำให้ออปโปสิตและออเพได้โอกาสโจมตีหลากหลาย ลดภาระของผู้เล่นหลักและสร้างความสมดุลให้ทีม 5 ตัวแปรสำคัญและปัจจัยอื่น ๆ ที่จะกำหนดผลลัพธ์ของแมตช์นี้ 1. สถานะร่างกายของบอสโกวี นี่คือตัวแปรสำคัญที่สุด ถ้าเธอไม่สามารถลงเล่นหรือถูกจำกัดนาที โอกาสของเซอร์เบียจะลดลงทันที เพราะทีมต้องปรับการผลิตแต้มไปที่ OH และ MB แทน 2. เสิร์ฟแรงและต่อเนื่องของผู้เล่นใดผู้เล่นหนึ่ง ใครที่ทำเสิร์ฟได้ยาวและแม่นต่อเนื่อง จะได้เปรียบทันที เพราะสามารถกดดันคู่ต่อสู้ทำให้รับยากและเปิดช่องว่างในการโจมตี 3. บล็อกกลางของเซอร์เบีย ปะทะ ความเร็วของญี่ปุ่น การชนะในโซนกลางสนามนี้สำคัญมาก เพราะจะกำหนดจังหวะเกมและโมเมนตัม หากญี่ปุ่นฝ่าโซนนี้ได้เร็ว ก็สามารถสร้างแต้มต่อเนื่อง 4. การสลับตัวปลายเซต โค้ชคนไหนอ่านเกมถูก และเปลี่ยนตัวในจังหวะที่เหมาะสม จะสามารถสร้างมุมพลิก และเพิ่มโอกาสชนะในช่วงสำคัญ 5. สภาพจิตใจหลังเซต 2 ญี่ปุ่นมีโมเมนตัมจากการคัมแบ็ก แต่ถ้าเริ่มเซตแรก 2 ช้าหรือเสียเซตแรก จะกดดันจิตใจอย่างมาก ซึ่งจะส่งผลต่อความแม่นยำ และการตัดสินใจในช่วงท้ายเซต เรามาวิเคราะห์สถานการณ์แบบละเอียดยิบ ตามสถานะของโบสโกวิช กรณี A โบสโกวิชไม่พร้อมหรือไม่ได้ลงสนาม เริ่มจากสมมติฐานที่สำคัญที่สุด ถ้าโบสโกวิชไม่สามารถลงเล่น หรือถูกตัดออกจากแมตช์นี้ โอกาสของเซอร์เบียจะลดลงทันที เพราะทีมต้องพึ่งพาการผลิตแต้มจาก OH และ MB แทน ซึ่งทั้งคู่ไม่ใช่ปืนใหญ่ปลายเซตเหมือนโบสโกวิช พยากรณ์ผล ญี่ปุ่นชนะ 3-1 สกอร์คาดการณ์ 25-22 23-25 25-20 25-21 ทำไมเกมถึงเป็นแบบนี้ ญี่ปุ่นอาศัยสปีดบอลแรก และ transition ที่แม่นยำเพื่อตัดเกมยาวของเซอร์เบีย ทำให้คู่ต่อสู้ไม่สามารถตั้งบล็อกสูง และปิดมุมได้อย่างมีประสิทธิภาพ เซอร์เบียยังพยายามกระจายบอลไปให้ OH และ MB แต่ความแม่นยำและแรงจบแต้มในช่วงปลายเซตลดลง ทำให้โมเมนตัมไปอยู่กับญี่ปุ่นอย่างชัดเจน การขาดตัวจบหลักอย่างโบสโกวิชส่งผลให้เซอร์เบียพลาดจังหวะสำคัญในบอลยาก ซึ่งในอดีตเป็นตัวสร้างความต่างคะแนนให้ทีม โอกาสชนะของแต่ละทีมสะท้อนภาพเกมได้อย่างชัดเจน เซอร์เบียมีโอกาสชนะอยู่ราว 28-35%ขณะที่ญี่ปุ่นมีโอกาสชนะสูงถึง 65-72%ตัวเลขเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่าการสูญเสียจังหวะตัดแต้มในช่วงปลายเซตของเซอร์เบีย และโมเมนตัมที่ญี่ปุ่นสร้างได้จาก transition ที่รวดเร็วกำลังส่งผลโดยตรงต่อความได้เปรียบของเกม กรณี B บอชโควิชลงได้จำกัดหรือไม่เต็ม100%ในกรณีนี้ เธอยังเป็น finisher ตัวจบสกอร์ให้เซอร์เบียในบางช่วง แต่ไม่สามารถเล่นต่อเนื่องเต็มแมตช์ ญี่ปุ่นต้องจัดระบบรับให้แม่น และใช้ MB ขึ้น quick ทันที พยากรณ์ผล ญี่ปุ่นชนะ 3-2 เกมยาวดุเดือด สกอร์คาดการณ์ 25-23 21-25 25-22 22-25 15-12 เหตุผลเชิงแท็กติกชี้ให้เห็นว่า ญี่ปุ่นอาศัยสปีดและ transition ที่ต่อเนื่องในการเก็บแต้มสำคัญช่วงปลายเซตทำให้คู่ต่อสู้กดดันได้ยาก เซอร์เบียต้องพึ่งพาบอชโควิกในบางช่วงเพื่อปิดเกม แต่ความสม่ำเสมอของเธอกลับถูกจำกัดทำให้ทีมไม่สามารถสร้างโมเมนตัมต่อเนื่องได้ ท้ายที่สุด โมเมนตัมของเกมในช่วงปลายเซตจะเป็นตัวตัดสิน ถ้าญี่ปุ่นรักษาแรงจบและความมั่นใจได้ เกมยาว 5 เซตก็ยังคงอยู่ในมือของพวกเขา โอกาสชนะของทั้งสองทีมชัดเจนมาก ญี่ปุ่นมีโอกาสชนะประมาณ 55-60%ขณะที่เซอร์เบียอยู่ที่ราว 40-45%ตัวเลขเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่า แม้บอชโควิกยังสามารถลงเล่นได้บ้าง แต่การถูกจำกัดเวลาและพละกำลังของเธอทำให้โอกาสพลิกเกมของเซอร์เบียลดลงอย่างชัดเจน หมายเหตุสำหรับกรณีที่บอคโควิชฟิตเต็มร้อย ถ้าเธอพร้อมลงสนามอย่างเต็มที่ ตัวเลขโอกาสอาจพลิกกลับ เซอร์เบียจะมีโอกาสชนะประมาณ 55-60%ขณะที่ญี่ปุ่นอยู่ที่ราว 40-45%แต่จากสถานะล่าสุดที่ชี้ให้เห็นความเสี่ยงต่อการไม่ได้ลงเล่นของบอคโควิชทำให้ญี่ปุ่นยังได้เปรียบทั้งในเชิงแท็กติกและโมเมนตัมของเกม นี่คือเกมที่เต็มไปด้วยตัวแปรพลิกเกมสำคัญ ตั้งแต่การบาดเจ็บของดาวเด่น การเสิร์ฟแรงต่อเนื่อง การอ่านเกมของโค้ช และความมั่นใจในช่วงท้ายเซต ทุกองค์ประกอบเหล่านี้จะกำหนดว่าใครจะคว้าแชมป์กลุ่ม H และใครจะได้สิทธิ์เลือกเส้นทางในรอบน็อกเอาท์ ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร ทุกแต้มสำคัญ ทุกบล็อก ทุก transition ล้วนมีผลต่อชะตาเกม การจับตาบอชโควิชและผู้เล่นคีย์ของทั้งสองทีมจึงเป็นสิ่งที่ห้ามพลาดเด็ดขาด
สำหรับสิ่งที่จะทำให้ญี่ปุ่นพ่ายแพ้
คือถ้าเกิดปัจจัยพลิกเกมสำคัญขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเสิร์ฟของญี่ปุ่นถูกกดจนรับไม่ได้จนเสียจังหวะสำคัญ เซอร์เบียใช้บล็อกล็อกทางอิชิคาวะปิดมุมสำคัญและตัดแต้มปลายเซต หรือหากบอชโควิชลงสนาม และระเบิดฟอร์มเต็มพลังจนกดดันผู้เล่นหลักของญี่ปุ่น ทุกอย่างนี้สามารถพลิกเกมและทำให้ญี่ปุ่นพลาดชัยชนะได้ ถ้ามองในมุม World Ranking ญี่ปุ่นปัจจุบันอยู่อันดับ 4 โลก มี 349.05 แต้ม ส่วนเซอร์เบียอยู่อันดับ 8 โลก มี 271.93 แต้ม ระบบ FIVB Ranking คิดแต้มขึ้นลงตามผลสกอร์ เช่น ชนะ 3-0 ญี่ปุ่นได้ 7.27 แต่ถ้าแพ้ 0-3 จะเสีย 17.73 ในทางกลับกันเซอร์เบียถ้าชนะ 3-0 จะบวกถึง 17.73 แต้มทันที นั่นหมายความว่าแมตช์นี้ ไม่ใช่แค่การแย่งแชมป์กลุ่ม H แต่ยังเดิมพันด้วยอันดับโลก ญี่ปุ่นต้องรักษาฐานท็อป 4 ส่วนเซอร์เบียมีโอกาสกระโดดเข้าใกล้ท็อป 6 ถ้าชนะได้
พรุ่งนี้เราจะได้เห็นการทดสอบแท็กติกเต็มรูปแบบ ญี่ปุ่นกับความเร็วและ transition ของพวกเขา จะชนกับความเป็นระบบ และความพยายามชดเชยการขาดบอสโควิชของเซอร์เบีย นี่คือแมตช์ที่จะชี้ชัดว่าความลึกของทีมใครเหนือกว่ากัน Impact การบาดเจ็บของบอสโควิชไม่ได้กระทบแค่พูล H แต่ยังเปลี่ยนโมเมนตัมของพูล A ด้วย ถ้าเซอร์เบียอ่อนลง ญี่ปุ่นมีโอกาสยึดแชมป์กลุ่มทำให้พูล A ต้องเจอคู่แข่งโหดขึ้น นี่จึงกลายเป็นเกมจิตวิทยาแบบใครอยากเจอใคร ในรอบน็อกเอาท์ ภาพรวมรอบน็อกเอาท์ญี่ปุ่นมีโอกาสสูงที่จะคว้าแชมป์กลุ่ม H ซึ่งหมายความว่าพวกเธอจะไขว้ไปเจอกับทีมชาติไทย รองแชมป์จากกลุ่ม A ซึ่งถือว่าเป็นงานที่ง่ายกว่า ขณะที่เซอร์เบียจะต้องเผชิญกับเนเธอร์แลนด์แชมป์กลุ่ม A ทำให้เส้นทางของเซอร์เบีย แชมป์สองสมัย ดูหนักกว่าอย่างชัดเจน ถ้าชอบการวิเคราะห์เชิงลึก อย่าลืมกดไลค์ แชร์ คอมเมนต์ และ subscribe ช่อง SpikeVibes Plus เพื่อไม่พลาดทุกสถิติ ทุกแท็กติกสำคัญ พอ Key Player อย่างบอสโควิชมาบาดเจ็บในช่วงสำคัญ สปอตไลท์ก็ต้องจับจ้องไปที่ Pool H ที่จะต้องไขว้กับทีมไทยใน Pool A ทำให้เราต้องมาลุ้นผลคู่ ญี่ปุ่น vs เซอร์เบียไปด้วย เรื่องของชาวบ้านก็คือเรื่องของเราแหละเนาะ ทุกแมตช์ทุกแต้ม ทุกข่าวสำคัญ เราจะสรุปให้คุณแบบจัดเต็ม